คิดว่า อยากร้องก่อนแล้วค่อยพูด หรือว่ายังไงดี
ไม่ไม่เดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงได้ ก็ลองทำแผน B แผน A แผน
ทั้งสอง
B อะไรเงี้ยทำไว้ก่อน
ครับ เธอดึงดูดใจของฉัน ให้มันอยากมองเต็มตา แค่เธอเปลี่ยนลุคหัวใจก็ลุกรุกเธอตลอดเวลา ใจฉันร้อนทุกทีที่เธอมองมา ใครมีน้ำมาใครมีน้ำมาเข้ามาดับร้อนที่ใจ ยิ่งเจอกับเธอที่ไร ยิ่งชอบยิ่งถูกใจจัง อยากบอกว่า like ว่า like ว่า like ข้างหูเลยสักร้อยครั้ง
อยากบอกว่า like ว่า like ว่า like อีกสองอันคือเบากว่า อยากบอกว่า like ว่า like ว่า like ดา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 เน้นเบลใหญ่ไว้งั้นตายอีกทีนะ
เธอดึงดูใจของฉันให้มันอยากมองเต็มตา
ผ่าน
แค่เธอเปลี่ยนลุคหัวใจก็ลุกรุกเธอตลอดเวลา ใจฉันร้อนทุกทีที่เธอมองมา ใครมีน้ำมาใครมีน้ำมาเข้ามาดับร้อนที่ใจ ยิ่งเจอกับเธอที่ไร ยิ่งชอบยิ่งถูกใจจัง
ผ่านไว้
อยากบอกว่า like ว่า like ว่า like ข้างหูเลยร้อยครั้ง เธอดูดีคำพูดก็ดูน่าฟัง มันทำให้ชอบมากขึ้นมากขึ้นถึงขั้นสุดท้ายแล้วเธอ
Like
พอเธอนะเข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมอง
look like love
ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ
look like love
พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก
look like love
ขยับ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 อยากบอกว่า love เลยนะมัน love เลย ลุกแล้วก็เลยก็เลยต้อง love ไง love ไง เริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมาย มันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไป love love you baby
love แล้วมัน love เลยเหรอลองไง
อยากบอกว่า love เลยละมัน love เลย
ลองสิ
อยากบอกว่า love เลยละมัน love เลย ลุกแล้วก็เลยก็เลยต้อง love ไง
ลุกแล้วก็เลยก็เลยต้อง love ไงลุกแล้วก็เลยก็เลยต้อง love ไงน้ำหนักให้น้ำหนัก
ลุกแล้วก็เลยก็เลย
การเน้นน่ะแอมอย่าไปเท่ากันหมดอยากบอกว่า love อยากบอกว่า love เลยละมัน love เลย ใช่ไหม love ที่มันเน้นสำคัญลุกแล้วก็ like ก็เลยต้อง love ไง แค่คำสำคัญ นี่ one two
อยากบอกว่า love เลยละมัน love เลย ลุกแล้วก็เลยก็เลยต้อง love ไง love ไง เริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันไม่จำเป็นต้องบอกคำนี้
อ่า
ให้รู้ไป love love you baby
Look like love
พอเธอนั้นเข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมอง
Look like love
ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ
Look like love
พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก
Look like love
ขยับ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 
อืม วันนี้เสียงยังไม่เปิด ดีขึ้นแล้วใช่ไหม จะอ้วกไหมนี่
ไม่อ้วกแล้วครับ
โอเค
<laughs> สิ่งที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอ
ถูกแล้วลูก
สิ่ง ที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหนเธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา บอกฉันสักทีได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา น้ำตา
น้ำตาเสียน้ำตา
เสียน้ำตา
น้ำน้ำเล็กเลยลูก
เสียน้ำตา
ตา เล็กเลยเสียน้ำตา ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
เสียน้ำ
อันนี้เล็กได้อย่าเป็นน้ำน้ำอย่าไปใหญ่หมด คำเล็กได้อีก
เสีย เสียใจเสียน้ำตา
แอมลองไปตัดตัดคำเล็กต่างๆทั้งเพลงเขียนไว้ต้องทำอะไรเนี่ย
ครับ
นะ
ครับผม
ให้มันหลากหลายจริงๆร้องก็ต้องเปลี่ยนวิธีร้องอะจะรักหรือจะร้ายมันก็น่าจะแบบ กระชับกระชับเยอะๆเพลงเต้นก็ต้องเชื่อมเยอะๆเพราะว่าหายใจมันลำบาก เปลี่ยนวิธีร้องด้วย ทำได้ไหม สามเพลงแตกต่าง จริงถ้าถ้าทำได้ก็จะชัดเจนนะ เพลงแรกเต้นเต้นยังไงไม่ให้เหนื่อย สนุก ใช่ไหมไม่รู้ ร้องให้ดูให้รู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยอ่ะ ซึ่งมันก็ยากคำก็เยอะเหมือนกันเพลงแรก เพลงที่สองกระชับมากขึ้นเพราะมันเป็นเพลงร็อก แข็งแรงแข็งแข็งได้แต่แอมจะไม่ร็อกมากใช่ไหม
ครับ
หรือจะร็อกเลย อันนี้
ตามอันนี้ก็ได้ครับ
เออเอาหนักได้ใช่ไหมอืมเห็นไหมมันจะได้แตกแตกต่างเพราะฉะนั้นพอมันหนักคำมันก็ต้องผ่านเยอะๆ
ครับ
เธอจะดีหรือเธอจะร้ายฮะน้ำหนักวิธีร้องก็น่าจะแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ติดดินเยอะๆซื่อๆนะครับไม่ต้องเอาหล่อไม่ต้องเอาเพราะ อันเนี้ย เพราะว่าเพราะเราจะอยู่ในเพลงสุดท้ายคือเพลงที่เราจะโชว์เสียงเอาเพราะเลยสุดท้ายเนี่ยคือเพลงต่อไปนี้
ยังคิดชื่อคอนเสิร์ตไม่ออกเลยค่ะ
เอาจริงไหม ชื่อคอนเสิร์ตนั่นก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาหาจริงๆถ้ามันมีธีมดีๆมันก็จะ แต่ธีมเราคืออันนี้แหละใช่ไหม มีชื่อเก๋ๆเลยไหมล่ะ
ก็ต้องกลับไปคิด
อืม อ่ะดูเป็นเรื่อง เพลงก่อนแล้วกัน
ก็เรียนร้องกันเดี๋ยวสคริปต์เดี๋ยวลองไปคิดมาเดี๋ยวมานำเหนอค่ะ
มีเวลา two three
จาดาดาดัมจาดัมจาดัมจาดาจาดาจาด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 ัมจาดัมจาดัมจาดาดาดา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไปมองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งถนนก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางโลกฉันสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันและกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันถูกใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี ว้าวอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป
ประมาณนี้ ทบทวนนะคะวันนี้ยังไม่ร้องเต็มๆพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตอนตอนกลางวัน
จะทำเต็มๆมีไดอะล็อกด้วยทำมาด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะลอง ลองจริงจังยืนร้องคุยกับคนจริงๆนี่เอาท่อนที่คร่าวๆก่อน
หลับตาลงยังรู้สึก ท่ามกลางความอ้างว้างในหัวใจ ค่ำคืนยาวนานกับความเดียวดาย และลมหายใจที่ว่างเปล่า อยากให้เธอได้สัมผัส กับความห่วงใย ที่มี ให้เธอได้ยินเสียงของพระจันทร์ จะกล่อมเธอฝันดี ให้เธอได้รู้ตลอดไป ว่าทุกเวลา ที่เราห่างกันแสนไกล ยังมีคำในหัวใจ ที่จะบ อกเธอ ให้เธอได้รู้และเข้าใจ ว่าคิดถึงเธอ เมื่อเราห่างกันแสนไกล ยังมีหนึ่งคำจะพูดไป ให้เธอได้รู้ จะแทนความหมายความห่วงใย ฉันคิด
นะเว้น
ยัง ฉันคิดถึง เธอ
ฉันคิดถึงอีกทีนะ ending สามสี่ฉันคิดถึงเธอ
เธอ
อย่าสูงมากลูก มันอาจจะสูงไปเปล่าสำหรับเพลง soft ๆอ่ะที่ฉันคิดถึง
ค่ะ ถึงเธอ
นอกจากถ้าอารมณ์ทุ่มๆจะจบใหญ่ก็แล้วแต่ อ๋อโทษโทษโทษฉันคิดถึงเธอ
กี่รอบไม่เหมือนกันสักรอบไม่รู้ลืม
คิดถึงเธอ
เธอ
เธอก็ได้
เธอ เมื่อเราห่างกันแสนไกล มีคำหนึ่งคำจะพูดไป ให้เธอได้รู้ จะแทนความหมายคอยความห่วงใย ฉันคิดถึงเธอ คือฉันมีเพียงเธอ
เนื่องจากเรายังไม่เซียน mark ก่อน ad-lib
ค่ะ
ลองให้เหมือนเดิมก่อน นะคะอย่าเป็นแบบทุกครั้งเราเปลี่ยนหมดเรายังไม่เซียนขนาดนั้นหรือเปล่า
ยังค่ะ
อ่าใช่ไหมแต่หาลูกที่หนูชอบที่สุดลองมาขายของ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
นั่นเป็นเพียงบางส่วนของการเรียนร้องเพลงในจดมินิคอนเสิร์ตเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าใครอยากเข้าไปชมความมันแบบชิดติดขอบเวทีแล้วก็ ซึ่งถ้าใครอยากเข้าไปมันเข้าไปเชียร์พวกเขาทั้ง สาม คนแล้วก็คุณสามารถ เอส เอ็ม เอส มาขอรับบัตรได้ครับ โดยพิมพ์ตัว ที แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า แต่ต้องรีบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบัตรมีจำนวนจำกัดครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ